สวัสดีครับ FC ทุกท่านท่านผู้ชม
แม่ครูเอาไม่ด้วยครับไม่ว่างอยู่นั่นครับ
ดูเลขมะเขือกับแม่ครูเรา
ไม่ตัวนั้นบ่ครับตัวนั้น
นี่ออกนี่ไม่มีมีแต่ตัวนี้ แม่ครูเห็นเป็น2กับ8 218หรือ208นะคะเลขมะเขือนะ
218หรือ208 นะครับเลขมะเขือนะครับตอนนี้นะครับ
ครับ
นี่ครับ208หรือ
218หรือ208หรือไม่งั้นก็608หรือ602มาดูให้หน่อยไม่ครูมองไม่ชัดอ่ะแต่ไม่ครูเห็น
จะให้พี่บีดูนะครับ
ครับตอนนี้เป็นการ
เดี๋ยว ดูกับพี่บีนะครับ
ได้ ด้วยมะเขือนะครับเนาะ ตอนนี้ก็เบิ่งอยู่
พ่อเห็นเป็นเลขอะไรพ่อเห็นเป็นเลขอะไร
ถ้ารู้ว่าตัวใดเพิ่นสิประกาศให้พี่น้องประชาชนได้รู้ได้ทราบกันเนาะครับ
เห็นเป็นเลข8ใช่ไหม28
28นะครับ
เลขมะเขือ28นะคะ
สองตัวบ่ครับ
ใช่ค่ะเห็นเป็น28 208 282ไม่แน่ใจนะคะว่าเห็นเป็นเลข8กับเลข2มะเขือ นะคะเดี๋ยวเขียนไปเนาะ เมื่อคืนนี้แม่ครูฝันว่าท่านย่าท่านมาบอกนะคะ ย่าท่านมาบอกอันนี้คือความฝันนะ ท่านมาบอกกับแม่ครูว่า ท่านมานั่งทำมืออย่างเงี้ย มืออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ข้างเรือ ท่านก็บอกว่า เดี๋ยวจะมันจะออกมันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะเป็นอย่างนี้ท่านก็พูดของท่านเลยนะคะท่านก็ไม่ก็แก่นิดนึงนะ ท่านก็พูดท่านก็เขียนลงอย่างเงี้ยเขียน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 ลงนะท่านก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้มันคืออะไรไม่รู้มันคืออะไรท่านก็บอก587 587อย่างเงี้ยอย่างนี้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 พูดแบบเนี้ย
นะครับ
587 นะครับ
แม่ครูครับแม่ครู
สำหรับเลขแม่ครูฝันเมื่อคืน
ใน ความฝันของแม่ครูก็คือ578นะครับเนาะ587นะครับ587ไม่มีครับแม่
ก็เขียนให้แล้วกันมันจะได้ชัดเจนแล้วก็จะได้ไม่ต้องตำหนิกันถ้าเขียนให้ถูกก็ถูกนะคะ
ครับก็ขอให้โชคให้ลาภให้มันทุกคนนะครับเด้อ
587 นะครับ เดี๋ยวแอดมิ
ประกาศนะครับแม่ครูครับ
นจะเขียนสรุปตัวเลขให้กับ
ประกาศให้พี่น้อง
FC ช่องแม่ครูแอ๊วพารวยให้รู้อีกครั้งหนึ่งครับนี่ครับแม่ครูกำลัง
แม่ครูจะเขียนให้เลยนะครับเขียน มีกี่แดงๆนะครับ
พ่อนี่มีกี่แดงบอกว่าแม่ครูอย่าเพิ่ง
แม่ครู
นี่เอาสีแดงนะครับ
สีแดงครับมงคล
สีแดง นี่นะครับ
มงคลกว่า
รัฐบาลไทยวันที่1 มีนานะครับ สีแดงแม่ครูจะเขียนให้นะครับ ว่า เป็นตัวไหนนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ
นี่นะคะ
นี่ครับ หลังจากที่รอแม่ครูเขียนเราก็จะมาดูนี่ครับ ตัวเลขที่แม่ครู 8
5 8 7
นี่ครับ
5
ชัดเลยครับ
เฮ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ทำไมเขียนอย่างนี้ไม่ได้แต่เจตนาจะเขียนอย่างนี้ไม่เอา ฮะไม่รู้อยู่ดีๆเขียนไปเลยไม่ใช่ตัวนี้ ฮะ
เมื่อกี้502นะ
ไม่ใช่แม่ครูไม่มีเจตนาจะเขียนตัวนี้เมื่อกี้ไม่เอาได้ไหมอ่ะ
เอาเลยครับ
เอาเลยครับเอาเลย
เอาเลยเอาเลยครับหลุดตัวไหนเอาตัวนั้นเลย
เอาเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เอาบ้าบอแล้วแม่ครูขอโทษลูกไม่มีเจตนา
ไม่เป็นไรครับ
ตาย
แม่ครูครับไม่เป็นไร
502
ตอนนี้แม่ครูไม่มีเจตนาอยู่ดีๆสมองมันไปแบบนี้ขอโทษขอโทษนะคะพอดีเพิ่งออกใหม่แล้วแม่ครูก็เบลอ
ครับครับไม่เป็นไร
นี่ครับ
502นะครับ
ค่ะขอโทษ
แม่ครูหลุดมือเขียน
ไอตัวที่ไม่เอา502นะครับ
502 ตัวที่แม่ครูไม่เอา502 นะครับ
ตามที่ท่านนี้มีมานะคะ ค่ะแล้วมันก็จะอย่างนี้นะคะ
ครับ
อย่างนี้นะคะ
ครับ
ตามที่ท่านมาเนาะ
ตัวที่ไม่เอา 502นะครับ
นี่แหละมันก็อย่างนี้แหละมันก็แค่นี้แหละค่ะ
นี่นะครับอย่าลืมนะครับ502
มันสับสนแม่ครูขอโทษนะแม่ครูเพิ่งออกจากทรง
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
แม่ครูก็กำลังเบลอ
เดี๋ยวให้แม่ครูตั้งสติก่อนเพราะว่าขอโทษจริงๆแม่ครูเพิ่งออกจากทรง
ครับ
ถ้าออกจากทรงแล้วมันจะเหมือนคนเบลอๆมันเหมือนคนเมาเหล้า มันยังไม่กลับมาสติสตังค์ไม่เหมือนเดิมแต่แม่ครูก็อยากให้ถูกนะ แม่ครูอยากให้ถูกแต่ว่าที่แม่ครูฝันเมื่อคืนเนี่ยท่านบอกว่า587แต่ว่า ทรงอ่ะในความคิดสมองมันมาที่820มันมีความรู้สึกแบบนั้นนะ ก็ประมาณนี้นะคะถ้าท่านให้ก็คือให้ลูกจ๋าเท่าที่เขียนนี่แหละค่ะแต่ไอ้502ไม่มีเจตนานะเมื่อกี้มือมันไปเองไม่รู้มันมาจากไหนนะคะ
ครับ
อยู่ดีๆก็มาเขียนแบบนี้งงมากกับชีวิต ไม่ได้เป็นคนสร้างภาพเป็นคนตรงๆนะพ่อแต่ว่าไม่รู้ว่ามาได้ยังไง
ผม ไม่งงครับผมเอาเหมือนเดิม
502
ขอโทษไงเดี๋ยวมันจะเยอะตัวไงใช่ไหมแม่คนเราก็อยากได้ตัวเองตัวเดียวก็ฟันตัวเดียวไปเลยค่ะ87นะคะ
ไม่งงครับ ครับ
5702 3ประตูนี้ซื้อไปเลยนะคะ
สาธุ สาธุ
ค่ะ
สาธุ
นี่นะครับ
เพราะว่านี่มันเป็นเลขพลั้งมือเลขมาจากจิตตกทางไหนไม่รู้
ครับ มันจะ
ไม่รู้เหมือนกันพ่ออยู่ดีๆท่านก็เขียนอย่างนี้จับมือแม่ครูมาเขียนแบบนี้ให้ตายฟ้าผ่าตายเนี่ยไม่ได้คิดจะเขียนมันเลยนี่ เอาแม่ครูเป็นคนตรงนะพ่อ
502ครับ
มีลอตเตอรี่ไหมครับ
พูดอะไรก็พูดตรงๆนะแม่เป็นคนอ้อมค้อมนะไม่ใช่เป็นคนสร้างภาพ
แม่ครูไม่ได้ตั้งใจนะครับ
คือคิดยังไงพูดแบบนั้นนะคะ
587502
เขียนผิด
แม่ครู บางทีแม่ครูให้6ตัวเลยนะครับ
ไม่หรอกค่ะก็นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ
แต่ว่างวดนี้แม่ครูว่า
แล้วก็87 เนาะ
มันต้องมี8
เนี่ยตัวนี้ไม่รู้มาจากไหนแต่ตัวนี้เลขฝันนะเนี่ยแต่ที่เลขได้คือตัวนี้
ส่วน ที่เรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะครับ
นะคะ เยอะจังเลย
แม่ครูมาที่นี่เมื่อไหร่
ถ้าไม่มีเงิน 30,000 เนี่ยจะซื้อได้ไหมนี่
ยางรถแม่ครู ไม่รั่วก็ยางแตกนะครับตัวเลข
ทำไมวันนี้มาเอาเลขกระจาย
ครับ
ทะเบียนรถของแม่ครู87นะครับ
ซื้อได้ครับซื้อได้
นะคะ ตัวนี้เลขพลั้งมือนะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้เผลอเขียนไปบ้าๆบอๆ
ครับ ครับ
แต่ตัวนี้เป็นเลขที่แม่ครูฝันเมื่อคืนที่ย่าท่านมานั่งอยู่ข้างเรือแล้วท่านบอก587นะคะ อาจจะ57 87ก็ได้เนาะกลับกันเอานะคะแต่เลขที่ทรงเมื่อกี้ได้2ได้820อาจจะเป็นล่างก็ได้87แล้วก็820บนก็ได้ใครจะรู้ล่ะ ใช่ไหมคะ
ครับ20 08 57
แคปไปเลยนะครับ แคปไปเลย นะครับ เลขผังมือ502นะครับเลขผังมือ502นะครับ587แต่แอดมินเห็นในที่แม่ครูทรงมือแล้วก็เป็น208นะครับก็ได้นะครับ
คือแม่ครูพูดก่อนนะคะพ่อแม่ มาวันนี้ไม่ใช่ว่าจะให้มาด่าครูบาอาจารย์แม่ครูนะคะบอกแม้กระทั่งใน YouTube และก็ข้างนอกแม่ครูมาแม่ครูเป็นคนมีครูศิษย์มีครูเพราะฉะนั้นและสิ่งที่มาทำแม่ครูชอบนะคะไอ้ตัวเลขที่ว่าเนี่ยนะคะแม่ครูได้ตามที่แม่ครูทำนะคะ ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แม่ครูจะได้มีกำลังใจในการทำต่อไม่ได้อะไรได้แค่อยากให้ทุกท่านที่นี่เจริญก็มาทำนะคะ
ครับครับ
สำหรับตัวฟันนะคะ แม่ครูฟันที่เท่าไหร่แม่ครูชอบอะไรมากที่สุดแม่ครูชอบ20กับ57แล้วก็58นะคะ
205758นะครับ
20 57 58 จะมาบนนะคะ
205758 มาบน
ส่วนถ้าจะลงข้างล่างจะลงอะไรคะแม่ครู ฟันตัวเดียวไปเลยค่ะข้างล่างนะนี่มันไม่มีข้างล่างไงแต่ฟันตัวเดียวไปเลยข้างล่าง
82นะครับฝั่งข้างล่าง
วันนี้ฟันที่8กับ0ใครที่ต้องการที่จะเล่นฟันที่8กับ0หยิบจับไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ มาแน่นอน
ซื้อ
1,000,000%ถ้า8กับ0ไม่มาก็เดี๋ยวจะมานอนให้ อะไรดีเขาจะไม่ฆ่าเราบอก <laughs> ไม่หรอกค่ะ
ซื้ อได้บ่น้อแม่ครูเอ้ย
นี่นะครับสำหรับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับนี่ดูเต็มๆนะครับ นี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องแม่ครูแอ๊วพารวยนะครับสำหรับนี้สวัสดีครับ